สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ สำหรับสภาพอากาศตลอดวันนี้ทั่วทุกภาคอากาศร้อนหลังจากความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุม และมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง และเกิดลูกเห็บตกบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 เมษายน ส่วนภาคใต้ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนนี้ด้วยค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 33-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง และลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสภาคกลางและภาคตะวันออก อากาศร้อน มีพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ และลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 36-37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้อากาศร้อนมีพายุฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงบางแห่ง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อน มีพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ และมีอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุระเบิดเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้ค่ะ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุเบื้องต้นแล้ว หลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณลานจอดรถชั้นล่างของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย กลางดึกที่ผ่านมาเมื่อเวลา 3:30 น.พลตำรวจเอกก่อเกียรติ วงศ์วรชาติ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานและ EOD เข้าตรวจสอบหาสาเหตุและเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐาน ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยตนเองและล่าสุดนายฉัตรป้องฉัตรภูติผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกลงพื้นที่แล้วอยู่ระหว่างประชุมหารือรวมทั้งรอหน่วย EOD เข้ามาตัดสัญญาณโทรศัพท์เพื่อเข้าตรวจสอบพื้นที่ต่อไปค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะ นางฮิลลารี คลินตันเตรียมประกาศลงแข่งขันเพื่อเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในวันนี้ กระแสการคาดเดาที่มีมานานหลายเดือนว่านางฮิลลารี คลินตันอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาจะลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีหน้าหรือไม่นั้นได้ยุติลงแล้วค่ะเมื่อทีมงานของนางคลินตันระบุว่านางคลินตันจะประกาศลงแข่งขันเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตในวันนี้อันเป็นการเริ่มต้นการรณรงค์หาเสียงอย่างเป็นทางการ จากผลสำรวจความเห็นจากหลายสำนักที่ผ่านมาบ่งชี้ว่านางคลินตันเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมจากชาวอเมริกันเหนือสมาชิกในพรรคเดโมแครตหรือคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันและเป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นในวงการเมืองของอเมริกันมายาวนานนับตั้งแต่สามีคือนายบิล คลินตันชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อ 23 ปีก่อนโดยนางคลินตันเคยลงแข่งขันเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตมาครั้งหนึ่งแต่ต้องพ่ายให้แก่นายบารักโอบามาเมื่อ 7 ปีก่อนค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวได้อีกครั้งในเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด